All New D-Max ปี สองพันสิบสาม คันนี้บอกได้คำเดียวว่ารถมีของที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนโคตรถูก จะสวยแค่ไหนและจะแถมอะไรให้บ้าง เดี๋ยวตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะผมวันนี้ผมก็มี D-Max สีเทานะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้รถมีของนะผมรถมีองค์ทรงเครื่องมาแล้วนะผมสำหรับคันนี้นะผมจะเป็น Isuzu All New D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย ซี ซี เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซี ซี นะต้องบอกไว้ก่อนอ่าเป็นปี สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดานะคันนี้นะผมได้สเกิร์ตนะผมข้างหน้านะผมอ่าแล้วก็ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะผมจะเป็นโลโก้แดงชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยต้องบอกไว้ก่อนว่ารถรุ่นนี้นะผมเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะผมขับสวยขับเดิมนะผมได้หมดนะผมสำหรับคันนี้จะเป็นล้อแม็กเวลนะผมขอบสิบแปดนะล้อแม็กเวลขอบสิบแปดผมแถมให้ไปเลยนะผมมูลค่า สองหมื่น กว่าบาทนะ อ่าโอเค อ่ามาต่อกันที่ด้านข้างนะผมอ่าด้านข้างตามมาเลยครับตากล้องด้านข้างนะผมภายในนะผม เปิดแคปได้นะต้องบอกว่าเปิดแคปได้ภายในเป็นสีดำนะผมภายในเป็นสีดำเบาะหนังดำด้ายแดงนะผมเกียร์ห้าสปีด หน้าจอทัชสกรีนนะผมนี่ สวยๆแบบนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารถสวยใครอยากลองขับนะผมเข้ามาถามหาผมได้เลยนะผมมา มาต่อด้านหลังนะผมล้อไม่โผล่นะทรงซิ่งนะผมแต่ว่าล้อไม่โผล่ตำรวจไม่โบกแน่นอนนะผมนี่แบบนี้ คันนี้นะผมด้านท้ายก็จะเป็นทรงของเขาแบบนี้เลยนะผมมีโลโก้ Isuzu D-Max นะครับป้ายทะเบียน ผนห้าศูนย์ห้าหกอุบลราชธานีนะผมป้ายทะเบียนสวยนะอ่ะโอเคสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถแบรนด์หลักตัวเตี้ยแต่งซิ่งนะผมโทรหาผมได้เลยครับโอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะผมเป็นเครื่อง Isuzu D-Max Turbo นะผมอ่า ดี ดี ไอ Turbo นะอ่าคันนี้นะผมปัญหาไม่จุกจิกนะผมปัญหาไม่จุกจิกอ่าซ่อมบำรุงง่ายนะผม นี่แบบนี้เลยก็คือสวยงามมากนะผมลูกค้าคนไหนเอาไปขับดึงหน้าหล่อๆได้เลยพวกท่ออินต่ออินเตอร์ผมจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะผมแต่งเพื่อความสวยงามรถรถขับได้ตามปกตินะครับผมโอเคครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซี ซี ปี สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดาคันนี้นะผมผมเปิดราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมแถมล้อแม็กเวลมูลค่า สองหมื่น กว่าบาทให้เลยนะผมสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะผมโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะครับผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจัดค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจอย่าลืมโทรหาผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ